ใครใช้กิจกรรมนะครับบน Apple Watch กันบ้าง WatchOS ปัจจุบันก็เป็น WatchOS เวอร์ชัน10 นะครับ สื่อนี้ทำเป็นสื่อเสียงเพื่อเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ ที่ใช้งาน Apple Watch กันอยู่ ซึ่งโดยปกติกิจกรรมเราก็จะสามารถดูการเคลื่อนไหววันนี้ทำไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์เต็มร้อยหรือเกินนั้นก็ได้ การออกกำลังกายวงแหวนที่ 2 และวงแหวนที่ 3 คือการยืน 100 คือโกเป้าหมายหลักแต่ถ้าเกินก็ดีนะครับผม ซึ่ง ในกิจกรรมเนี่ยเรายังดูอย่างอื่นได้เพิ่ม เดี๋ยววันนี้มีอันนึงเนี่ยผมชอบเข้าไปดูมากเลย ก็เลยอยากจะมาถามเพื่อนๆว่าเคยดูไหม ถ้ายังไม่เคยดูนะครับ ก็คือเรื่องของ ก้าวเดินจำนวนระยะทางรวมถึงชั้นเราขึ้นบันไดไปกี่ชั้นแล้วอย่างเงี้ยครับผม ดูได้ด้วย ซึ่งถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากรู้ว่าไปดูอย่างไรตามมากันได้เลยนะครับ ก็จะเป็นสื่อเสียงที่สาธิตด้วย Voice Over บน Apple Watch ที่ทำให้คนตาบอดสามารถใช้งานได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็จะมีแต่เสียงนะครับ ภาพก็ไม่มีอะไรเป็นภาพนิ่งนะโอเค ตอนนี้ผมปลุก Apple Watch การเข้าแอปกิจกรรมก็อาจจะ ผมว่ามีสัก 3-4 วิธีใหญ่ๆนะครับ ก็อาจจะกด Digital Crown แล้วก็เรียก Siri บอกให้เปิดกิจกรรม แต่ว่า ใครที่เอาไว้กดปุ่ม Digital Crown ผมไว้อยู่ในแถบสลับแอปอยู่แล้วพอเปิดอยู่แล้วก็กด Digital Crown 2 ครั้ง
15 นาฬิกาแถบสลับแอปการติดตามรอบเดือน
หา
การตั้งค่ากำลังเล่นอยู่กิจกรรม
กิจกรรมเนี่ยนะครับแล้วก็
ปัดขึ้นหรือเรียกเพื่อเลือกการทำงานแบบตนเอง
1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปได้เลย
สรุปรายสัปดาห์ปุ่ม
ก็จะเจอสรุปรายสัปดาห์นะครับ
เคลื่อนไหว 3% ออกกำลังกาย 0% หน้าปัดนาฬิกา 15:35 นาที
ผมกลับมาที่หน้าปัดนาฬิกาแต่ผมเนี่ยเอากลไกหน้าปัดกิจกรรมมาไว้บนหน้าปัดนะครับ ผมก็ปลุก Apple Watch แล้วผมก็ปัดไปหา
แคลอรี่ 105 นาทีที่ผ่านมาออกซิเจนในเลือดวงแหวนการเคลื่อนไหว 57% วงแหวนการออกกำลังกาย 60% วงแหวนการยืน 75%
เนี่ยครับ คือเราเอากลไกหน้าปัดกิจกรรมเนี่ยมาไว้แสดงณตำแหน่งที่เขาจะอ่าน เขาก็จะอ่านวงแหวนทั้ง3อันเลยนะครับ ว่าตอนนี้ทำไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ หรือบางหน้าเนี่ย อย่างเช่นถ้าผมไปไว้ที่มิกกี้เมาส์เนี่ย
มิกกี้เมาส์หน้าที่2 จาก4
ตอนนี้ เนี่ย
15:35 นาที
มิกกี้เมาส์บอกเป็นแคลอรี่เลยนะครับ ผมปัดซ้ายมา
เคลื่อนไหว161กิโลแคลอรี่ออกกำลังกาย12นาทียืน6ชั่วโมงวงแหวนการเคลื่อนไหว 57% วงแหวนการออกกำลังกาย 60% วงแหวนการยืน 75%
คือเรื่องของ กิจกรรมเนี่ยที่มาไว้ในกลไกหน้าปัดจะอ่านมากอ่านน้อยขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เขาแสดงได้นะครับ ดังนั้น ผมเองก็อาจจะตอบไม่ได้ว่าเอาไปไว้ตรงไหนดีที่สุด แต่ว่าถ้าคุณเอากลไกหน้าปัดกิจกรรมมาไว้บนหน้าปัดเนี่ย เนี่ยปุ๊บ
เคลื่อนไหว 161 กิโลแคลอรี่ออกกำลังกาย 12 สรุปรายสัปดาห์
คุณสามารถ 1 นิ้วแตะ2ครั้ง เขาก็จะเปิดเข้าสู่แอปกิจกรรม
เคลื่อนไหว 3% ออกกำลังกาย
สรุปรายสัปดาห์นะครับ ซึ่งหัวข้อสรุปหลักพวกการเคลื่อนไหว การออกกำลังกาย แล้วก็การยืน3วงแหวนหลักเนี่ย เราคงจะดูกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วสำหรับสายที่ใช้ Apple Watch อยู่ แต่ว่า ถ้าเราปัดขวามานะครับเมื่อเราเข้ามาสู่แอปกิจกรรมเดี๋ยวเข้ามาก่อนสิ
สรุปรายสัปดาห์เคลื่อนไหวการแชร์ปุ่ม
จะมีการแชร์ปุ่มปัดขวาต่อ
รางวัลปุ่ม
รางวัลปุ่มปัดขวาต่อ
หน้าที่1จาก6สามารถปรับได้
จะมีหน้าที่
ใช้1นิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
1จาก 6นะครับ ผมสนใจและแนะนำอยากจะป้ายยาเพื่อนๆคือ1นิ้วปัดขึ้นไปเรื่อยๆจนเจอหน้าที่5จาก 6ปัดขึ้นครับ
หน้าที่2จาก 6หน้าที่3จาก 6หน้าที่4จาก 6หน้าที่5จาก6
ปัดขึ้นครับ 1นิ้วปัดขึ้นครับ พออยู่ที่หน้าที่5จาก6นะครับให้ปัดซ้ายย้อนกลับมา
จำนวนชั้นที่ขึ้น7
จะมีเนี่ยเดี๋ยวเราไปที่ซ้ายสุดก่อนนะ
ระยะทางก้าวเดินวันนี้สรุปรายสัปดาห์
สรุปรายสัปดาห์ครับแล้วเราปัดขวามา
เคลื่อนไหว 3% วันนี้
วันนี้แล้วเราปัดขวามาครับ
ก้าวเดิน 3,592
ก้าวเดินบอกว่าวันนี้ผมเดินมาแล้ว 3,593 ก้าวโอ้ประมาณการนะคือมันไม่เป๊ะหรอกแต่ผมว่าก็พอได้ทำให้เรารู้ว่าวันนี้เราเดินไปแล้วกี่ก้าวปัดขวามาครับ
ระยะทาง 2.49 กิโลเมตร
ระยะทางตั้งแต่ออกจากบ้านจนถึงตอนช่วงบ่ายวันนี้เดินไปแล้วรวมระยะทางกว่า 2.49 กิโลเมตรนะครับผมทั้งเดินในอาคารและนอกอาคารปัดขวาต่อครับ
จำนวนชั้นที่ขึ้น7
จำนวนชั้นที่ขึ้น7ชั้นซึ่งต้องบอกเลยว่า มีแม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าเขาคำนวณตามความสูงอ่ะผมว่านะเพราะว่าอย่างถ้าใครเคยมา
สรุปรายสัปดาห์
อาคารสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะชั้น1มาชั้น2มันก็เหมือนขึ้นเหมือนยูไปยูมานะครับแต่ว่าพอชั้น3ชั้น4เนี่ยมันขึ้นทางตรงอย่างเดียวแล้วมันเหมือนไม่ถึงชั้นน่ะผมว่ามันเหมือนไม่ถึงชั้นนะครับมันเหมือนเป็นครึ่งชั้นมันก็จะนับครบมั่งไม่ครบมั่งแต่ว่าก็ประมาณการได้ว่า เรารู้ว่าเราวันนี้เราขึ้นบันไดไปประมาณจำนวนกี่ชั้นนะครับผมแล้วก็ ส่วนการลงเนี่ยเขาไม่นับนะครับการลงเนี่ยเขาไม่นับเขานับแต่ขึ้นนะครับผมซึ่งตรงนี้เราเองก็ต้อง เขาเรียกว่ายอมรับได้ว่าอันนี้คือการประมาณการนะครับผม ก็เอาเป็นว่า นี่คือความรู้อีกรูปแบบหนึ่งที่คนใช้ Apple Watch อยู่นะครับคุณ จะสามารถที่จะตรวจสอบนอกจากวงแหวน3วงการเคลื่อนไหว การออกกำลังกายแล้วก็การยืนของคุณเนี่ย3วงแหวนแล้วคุณยังมาดูอีก3วงเพิ่มเติมได้ในตัวแอปคือหน้าที่5จาก6นะครับก็มาดูในส่วนของ การก้าวเดินว่าจำนวนเดินไปแล้วกี่ก้าวระยะทางรวมทั้งหมดกี่กิโลรวมถึง จำนวนชั้นที่ขึ้นนะครับขึ้นนะไม่นับลงและขึ้นลิฟต์ไม่นับ ขึ้นบันไดเลื่อนไม่นับนะครับผม ขึ้นลิฟต์ไม่นับขึ้นบันไดเลื่อนไม่นับนะครับเขาฉลาดเพราะผมเองก็ลองไปขึ้นลิฟต์ แล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วเขาไม่นับจำนวนชั้นให้เรานะครับเขานับเฉพาะการที่เราเดินขึ้นบันไดเท่านั้นเดินลงก็ไม่นับ ลงลิฟต์ก็ไม่นับลงบันไดก็ไม่นับลงบันไดเลื่อนก็ไม่นับนับแต่เฉพาะเดินขึ้นบันไดเท่านั้นนะครับโอเคก็นำเกร็ดความรู้มาฝากกันเผื่อเพื่อนๆที่ใช้งาน Apple Watch แล้วจะใช้ให้คุ้มค่ามากขึ้นยังไงก็ตามมันก็จะได้เป็นประโยชน์ว่าเราอยากจะตั้งโกของเราไว้ว่าวันนี้เราจะเดินให้ได้ 19,000 แต่ตอนนี้ได้แค่ 3,500 เองอะยังไม่ถึงเลย อ่ะโอเควันนี้บริการหมอคอม1414 พลัสนำความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันถ้าชอบอย่าลืมบอกต่อนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม